แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเยียวยาประกันสังคมนะคะ เตือนนายจ้างเร่งลงทะเบียนจ้างงาน SME ภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ก่อนเสียสิทธิ์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เยียวยา SME เร่งเตือนนายจ้าง ลงทะเบียนจ้างงาน SME ภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ รับเงินอุดหนุนค่าจ้างรายหัว สามพัน บาท ระวังเสียสิทธิ์เพราะใกล้หมดเขตลงทะเบียนแล้ว มาตรการเยียวยา SME นะคะ ล่าสุดนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่า หลังจากที่กระทรวงแรงงานได้เปิดให้นายจ้างสถานประกอบการภาคเอกชน ที่อยู่ในระบบประกันสังคม และมีลูกจ้างรวมสาขาไม่เกิน สองร้อย คน ลงทะเบียนร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ผ่านทางเว็บไซต์ ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน สาม พฤศจิกายนนะคะ มีสถานประกอบการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้ว หกหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ราย หรือร้อยละ สิบหกจุดสามหก ช่วยรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน หรือร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งหากเทียบจากเป้าหมายจำนวนสถานประกอบการ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม ราย จำนวนลูกจ้างสัญชาติไทย สี่ล้านสามหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน เป็นข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมในวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ พบว่ามีนายจ้างจำนวนมากที่ยังไม่ลงทะเบียนร่วมโครงการ ล่าสุดจึงมอบหมายกรมการจัดหางานประชาสัมพันธ์ ให้นายจ้างสถานประกอบการในพื้นที่รับผิดชอบ ทราบถึงโครงการและขั้นตอนเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วย สำหรับนายจ้างสถานประกอบการที่ต้องการร่วมโครงการ สามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะ พร้อมด้วยเอกสารดังนี้ สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร กรณีมอบอำนาจแนบหนังสือมอบอำนาจ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้มอบและผู้รับมอบอำนาจ เจ้าหน้าที่จะแจ้งผลการอนุมัติเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ดังกล่าวภายใน ห้า วันทำการ นับจากวันที่ลงทะเบียนนะคะ กรณีที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านระบบด้วยตนเอง สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ หรือหากไม่สะดวกอีกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางาน หรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร หนึ่งหกเก้าสี่ นะคะ เตือนนายจ้างเร่งลงทะเบียนจ้างงาน SME ภายใน ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ช้าอาจพลาดสิทธิ์ได้